สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคน เรียนไฟฟ้ารถยนต์กับ KruSupun สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การต่อสายไฟด้วยวิธีการบัดกรี เรามาดูอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะใช้วันนี้ครับ หนึ่ง คีมปอกสายไฟนะครับ สอง หัวแรงนะครับ เป็นหัวแรงวันนี้ครูใช้เป็นหัวแรงแบบแช่นะครับ สาม ตะกั่วบัดกรีนะครับ สี่ ฟักนะครับ หรือน้ำยาประสานนะครับ เป็นน้ำยาประสานนะครับ ห้า เทปพันสายไฟ หก ก็คือสายไฟนะครับ สายไฟวันนี้ที่ครูใช้ก็คือขนาดหนึ่งตารางมิลลิเมตรนะครับ พื้นที่หน้าตัดนะครับ เส้นใหญ่นิดนึงนะครับ เพื่อให้เราปฏิบัติงานได้ง่าย อ่ะ เรามาเริ่มก่อนนะครับ ว่าเราต้องทำไง ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องตัดสายไฟนะครับ ออกมาประมาณ สามสิบ เซนจำนวน สอง เส้นนะครับ ซึ่งครูก็ได้ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาให้เราดูนะครับ นี่สองเส้นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราจะต้องปอกสายไฟนะครับ ประมาณ สามเซนติเมตรนะครับจำนวน สองเส้นนะครับ สองฝั่งแบบนี้นะครับ อ่า นี้นะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ให้บิดเกลียวปลายสายไฟนะครับ ให้แน่นนะครับ เกลียวสายไฟ ปลายสายไฟให้แน่น อ่า ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาสายไฟนะครับ มาพันเข้าด้วยกันนะครับ อ่า ข้างบนนะครับ ทับข้างบน เส้นหนึ่งหมุนรอบนะครับ เส้นข้างบนหนึ่งหมุนรอบไปนะครับ หมุนรอบเป็นเกลียวเลยนะครับ นี่นะ แบบนี้ นี่ อีกข้างหนึ่งครับ ก็หมุนรอบเป็นเกลียวไปเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการบัดกรีสายไฟนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ เราก็เอาหัวแรงนะครับ ไปแช่ที่น้ำยาประสานก่อนนะครับ แล้วก็ให้ไปให้ความร้อนที่ชิ้นงานก่อนนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วลองป้อนตะกั่วลงไปนะครับ เมื่อชิ้นงานร้อนแล้วนะครับอ่าเห็นไหม ก็จะเริ่มตะกั่วก็จะเริ่มซึมเข้าไปละลายเข้าไปที่ตัวชิ้นงานก็คือเข้าไปที่ลวดทองแดงนะครับนะเราก็ลงไปให้มันทั่วนะครับอ่าร้อย ชิ้นงานนะครับก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับ บัดกรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ใช้เทปพันสายไฟนะครับ พันสายไฟนะครับ ทำไมต้องใช้เทปพันสายไฟ เมื่อไปใช้งานจริงๆแล้วนะครับ เราต้องใช้เทปพันสายไฟเพื่อป้องกัน ไฟช็อตนะครับ หรือไฟรั่วลงกาวนะครับ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อระบบสายไฟหรือว่าระบบไฟฟ้าในรถยนต์นะครับ เราจะต้องพันอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยนี่สักสองรอบนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟ มันรั่วลงกาวได้นะครับ หรือว่าต้องไปแตะกับโครงรถนะครับ นี่เราก็ต้องระวัง อ่าพันสองรอบนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็คือชิ้นงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คืองานต่อสายไฟด้วยวิธีการบัดกรีนะครับ ด้วยการบัดกรีสำหรับใบงานนี้นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้เท่านี้ครับ แล้วเจอกันนะครับ ในใบงานหน้าครับผม สวัสดีครับ